โอ้ดูมินิเนี่ยไม่กลัวเลยอ่ะ โอ้ดูดิสีสันสวยงามโหนี่ลูกตาเยอะแยะมากเลยอ่ะ โอ้นี่เหมือนไก่นี่เหมือนไก่เลย ตัวนี้ดิมันหน้าตาน่ารักบ้องแบวนี่ตรงเขามีลูกตาอีกดวงนึงอะมินิน โอ้มินินบอกตัวเตี้ยมองไม่เห็นนะต้องกระโดดดูนะครับโอ้ดูดิมินินตัวนี้ นี่น่ารักมากเลยดูดิเป็นตะปุ่มตะปำ
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้มินินเขาอยู่ที่งานอะไรมินินอยู่งานอะไร Monster party นะครับนี่เพื่อนๆนะที่ซีคอนบางแคนะครับนี่จัดวันที่1ถึงวันที่10ตุลาคมนี้นะครับ
Okay.
เดี๋ยวมินินจะพาไปดูนะว่าข้างในอ่ะมี monster หน้าตาน่ารักกี่ตัวนะแล้วแบบไหนบ้างนะเดี๋ยวมินินก็พาไปดูนะครับมินินพร้อมยังครับพร้อมยังครับ ไปลุยเลยไปลุยเลยไหนไหนนำไปสินำไปสิ นี่มาตัวแรกนี่เพื่อนๆนี่ตัวแรก โอ้ยนี่น่ากลัวมากอะ มินิน ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ อ๋อเรายังไม่กลัวใช่ไหมนี่มันมีลูกตากี่ตามินินนี่ฮะ มีนี่1 2 3นะ โอ้มีเขี้ยวด้วยมินินมีเขี้ยวด้วยอะไรครับอะไรครับ อ๋อมีเขาหักมินินบอกนี่มีเขาหักอยู่ข้างนึงนะอ๋อไม่ใช่ มันเป็นเขาของเขาอยู่แล้วนะโอ้ดูมินินไม่กลัวไม่กลัว monster เลยอ่ะโอ้ดูเนี่ยหนึ่งตัวนะ แค่ตัวแรกก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมตื่นเต้นแล้วใช่ไหม อะไรโอ้ดีใจดีใจ โอ้นี่เพื่อนๆนี่อีกโอ้นี่เป็น monster อีกครอบครัวนึงอ่ะโอ้ดูดิ เยอะแยะหมดเลยอ่ะโอ้นี่ กี่ตัวไม่เนี่ยกี่ตัวเนี่ยฮะ8ตัวอะไรนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะดูมินินดีใจนะมินินไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับไหนไปดูสิ
Okay.
โหเนี่ยเพื่อนๆนี่ โหดูมินินไม่กลัวเลยอ่ะเนี่ย โหดูดิสีสันสวยงามโหนี่ลูกตาเยอะแยะมากเลยอ่ะ โหนี่เหมือนไก่นี่เหมือนไก่เลย เอ้ยเหมือนไอ้นี่ด้วยไหมอะไรนะมินเนี่ยนเหรอมินเนี่ยนเหรออ๋อมินินบอกว่ามันเป็นคล้ายมินเนี่ยนแต่ดูน่ารักนะเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับ อ๋อมีเขี้ยวด้วยนะเดี๋ยวมินินพาไปดูจุดต่อไปนะครับ ทำไมตกใจอะไรเหรอ โอ้นี่เพื่อนๆนี่โอ้นี่มินิน ฟันเยอะมากเลยตัวเนี้ยเนี่ยฮะ โอ้นี่หน้าตาน่ารักอ่ะ โอ้ยดูดิ โอ้ยนี่มี เฮ้ยมันมีพุงด้วยเหรอมินินพุงเป็นกระจกอะไรครับอะไรครับ อ๋อนี่มองเห็นตัวเองนะเป็นเงาสะท้อนแบบเนี้ย นี่เพื่อนๆนี่ทั้งตัวนะ นี่ monster โอ้ดูดิ อะไรครับอะไรครับ ไหนไหนไหน ไหนพาไปดูที่พาไปดูสิ ไหนเจ้าถิ่นไหนพาไปดูที่เจ้าถิ่นไหน ไหนนี่เหรอ โอ้ยนี่เพื่อนๆนี่ โอ้ยดู สีเขียวสีโอ้ยนี่ตัวนี้ลูกตาใหญ่มากอะ อะไรครับอะไรครับ โอ้นี่มินินบอกว่าดูตัวนี้ดิมันหน้าตาน่ารักบ้องแบวนี่ตรงเขามีลูกตาอีกดวงนึงอะมินิน โอ้มินินบอกตัวเตี้ยมองไม่เห็นนะต้องกระโดดดูนะครับโอ้ดูดิมินินมีตัวนี้ นี่เหมือน นี่น่ารักมากเลยดูดิเป็นตะปุ่มตะปำ อะไรเหรอ
ดูบอกไฟของมัน
อ๋อนี่นะนี่นะถ้าเพื่อนๆไม่แปรงฟันนะฟันจะหลอแบบนี้นะนี่ต้องแปรงฟัน ทุกวันนะต้องแปรงฟันก่อนนอนทุกครั้งนะครับ โอ้ดูพี่นี่นะชอบใจชอบใจนะนี่ นี่นะบรรยากาศ monster อีกกลุ่มหนึ่งนะโอ้ดูหน้าตาน่ารักมากเลยครับ เขามีป้ายบอกนะว่าห้ามสัมผัสห้ามจับนะเดี๋ยวมันจะเสียหายได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคนอื่นจะไม่มีให้ดูให้ถ่ายรูปกันนะครับต้องระมัดระวังกันนะครับ
Okay.
ไหนมีอีกเหรอมีอีกเหรอ ไปดูหน่อยไปดูหน่อย นี่ตรงนี้ก็มีอีก2ตัวนะโหนี่เยอะมากนะโหดูมินินชอบใจใหญ่เลยนะโหดู โอ้โหไปต่อยแล้วระวังนะระวังนะโอ้โดนเจ็บมือเหรอเนี่ยฮะนี่ตรงนี้ก็มีอีก2ตัวเนี่ยเพื่อนๆนี่สีชมพูสีฟ้านี่น่ารักนะไม่น่ากลัวนะเนี่ยน่ารักอ่ะมินินน่ารักปะน่ารักปะ ฮะ น่ารักไหม โอ้ดู โอ้โดนกัดมือโดนกัดมือเหรอโอ้โหชอบใจชอบใจอะไรครับ
ข้างหลังเพื่อน
ไหน อ๋อนี่เพื่อนๆนี่ที่ร้านเขาตกแต่งกันแบบเป็น monster ด้วยนะดูดินี่นะบนหลังคาร้านเนี่ยเป็นลูกตานะนี่แบบนี้เลยนี่ข้างล่างเป็นปาก เป็นปากเห็นไหมเนี่ย มินี่เห็นปากยังปาก
Okay.
monster อะไร ทำไมไปไหนไปไหน ไปไหนโอ้ใจเย็นๆใจเย็นไม่ต้องตื่นเต้นโอ้นี่ตรงนี้เป็นแบบ เป็นซุ้ม monster นะโหมีลูกโป่งนะโหเยอะแยะเลยอะ โหนี่แบบ เด็กๆชอบเลยถ่ายรูปแบบนี้มินไหน
มินิน
ยังไงนี่
เฟ
นี่เป็นโหนี่ตัวนี้น่ารักไม่ได้นี่เป็นลูกโป่ง monster อะไรเหรออะไรเหรอ โอ้โหดูมงนะชอบใจนะนี่ต้องเล่นแบบระวังนะอย่าให้มันแตกนะสนุกสนานอยู่ในนี่อยู่ในดงลูกโป่ง monster นะเพื่อนๆโอ้โหโอ้ดูโอ้ยสุด โอ้ยนี่นะ โอ้โหดูดิ โอ้ยโอ้เยอะมากลูกโป่งเยอะมากเป็น monster นะแล้วนี่เรายืนงงในดงลูกโป่ง monster นะ โอ้โหดูสนุกสนานนะโอ้โหดู ชอบใจชอบใจ โอ้โหชอบใจใหญ่เลย นี่นะเพื่อนๆให้ดูชัดๆอีกทีนะนี่ซุ้มลูกโป่ง monster นะแล้วส่วนมินินก็วิ่งเล่นสนุกสนานนะนี่แบบโอ้โหนี่เป็นสวรรค์ของเด็กๆเขาเลยนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้นี่เห็นไหมน้องๆเพื่อนๆมาเล่นกันใหญ่เลย โอ้โหดูมินินวิ่งกันสนุกสนาน โอ้โหนี่โอ้โหดูนี่ลูกโป่งแบบ สีสวยงามนะเนี่ยโอ้โหดู โอ้โหวิ่งกันอย่างสนุกสนานเลยครับนี่ ช่วงโควิดแบบนี้นะเรียนออนไลน์แบบนี้ได้มาปลดปล่อยแบบนี้นะแบบดีมากๆเลยนะครับ
Okay.
โอ้โหดูชอบใจชอบใจ สนุกสนานกับซุ้มลูกโป่ง monster ตรงนี้นะนี่ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาเที่ยวได้นะที่ซีคอนบางแคนะครับ วันที่1ถึง10 ตุลาคมนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ
มินินฟิน
วันนี้มินินขอตีลูกโป่งต่อนะครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์